เอ๊ กลับมาอยู่กับพวกเราในรายการ ShowMeHey และวันนี้นะครับเฮต่อไปของเราเนี่ยพิเศษสุดจริงๆนะพี่แฟรงค์และพี่เกลือ
ครับผม
เรามีโชว์พิเศษจากสองหนุ่ม แกงส้มและโดมเดอะสตาร์
และที่สำคัญนะครับวันนี้นะทั้งสองหนุ่มจะมาโชว์ดวลร้องดวลแรปกันด้วยกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาที่มีชื่อว่าคนไหนโสดครับผม
ครับผมและพิเศษสุดๆจริงนะฮะวันนี้ทั้งสองหนุ่มทั้งโดมและแกงส้มนะเตรียมสิ่งที่พวกเขาไม่เคยทำมาก่อนเป็นการมอบของขวัญให้กับแฟนๆด้วยแต่จะเป็นอย่างไรโชว์จะพิเศษขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปพบกับพวกเขาโดมและแกงส้ม
ครับ ครับ
นาฬิกายังเดินและหมุนอยู่ทุกวัน เพียงแต่ความทรงจำของฉันไม่หมุนตาม มันหยุดไว้ตรงภาพเหล่านั้น วันเวลาที่แสนงดงามทุกคืนยังจดจำและยังคงเฝ้าคอยอีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที เพื่อเธอคนนี้คนเดิมฉันพร้อมใช้ทุกชั่วโมงในชีวิตที่เหลือที่มี เวลาแค่เสี้ยวนาทีที่จะได้หา อีกสักครั้ง ฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ขอให้เธอได้ยินขอให้เธอได้ยินขอให้เธอได้ยินได้ไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมกลับ มา กลับมา ขอบคุณครับ ต่อไปพบกับแกงส้มครับ Yeah you're in my heart girl ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจที่เหงาเป่าคิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลรีบดูนาฬิกาก็ได้เวลากดเบอร์โทรหาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมันแค่อิ่มท้องถ้าให้อิ่มใจต้องคิดถึงเธอถึงมีวันไหนไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello โอเคสบายใจ
ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉัน หายใจ
ก็ไม่คิดเพื่อใจคนไหน รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ
บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ
Hey you baby ใจลอยไปหาตลอดเวลาเลย lady ฉันเฝ้าแต่เพ้อถึงเธอคนดีอยู่ทุกนาที I'm crazy ไม่อาจจะลบไม่อาจจะเลือนใจมันสะเทือนเลย baby ไม่เคยไม่คิดถึงเธอจะยังละเมออยู่ตรงนี้เพียงแค่เข็มนาฬิกายังเดินไปยังมีเธอเข้าออกทุกวินาทีที่หายใจฝันถึงเธอทุกคืน24/7ฉันจะรักเธอไปจนตายจนรักใครไม่เป็น
ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉัน หายใจ
ก็ไม่คิดเพื่อใจคนไหน รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ โอ้โห มาครับขอเชิญพี่โดมขึ้นมาด้วยครับ
ครับผม
อ๋อ
ก็สวัสดีทุกคนเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคร
สวัสดีนะครับ สัวัสดีนะครับ
บสวัสดีครับ
ถ้าน่ารักขนาดนี้เนี่ยก็ขอเก็บทุกคนเนี่ยมาพิมพ์ไว้ในใจแล้วกันนะครับ เธออยู่สูง ดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ในใจฉัน การเดินทาง อาจทำให้เราต้องไกล แต่ไม่เสียใจ ที่ครั้งหนึ่งเราได้พบกัน แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้เธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ในใจฉัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครั บ เมื่อกี้นี้เราก็ได้เก็บทุกคนแล้วก็พิมพ์ไว้ในใจแล้วนะครับ
พิมพ์ไว้
save ไปด้วย
save ด้วย
save ไปด้วยนี่
delete ไหมครับ delete ไหม
รับรองว่าไม่มี delete แน่นอน
ไม่มี delete นะฮะ
พอเรา save ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็อยากจะปริ้นความในใจออกมาเป็นคำกลอนให้กับทุกคนนะครับ
โอ้โห คือปริ้นออกมาเป็นคำกลอน
ใช่ครับปริ้นออกมาเลย
เอาถ้าพี่ขอเริ่มนะ
ได้เลยอ่ะพี่โดมเริ่มก่อนอ่ะ
โอเค ขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับโดมอยากเป็นหมีแพนด้า ให้เธอกอด
โอ้โห
โอเคเปล่า
ได้
ได้นะ
ต่อนะครับ
ต่อครับ
แกงอยากเป็นธรรมก๊อตให้เธอเลี้ยง
ตบกันใหญ่ตบกันใหญ่เอาต่อ
ต่อเลย
โดมอยากเป็นโมบายแขวนข้างเตียง
โรแมนติกโรแมนติก
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
แกงอยากเป็น
ครับ
นกเอี้ยงคอยเลี้ยงเธอ
ทำไมตบอย่างนี้อ่ะ
ไม่เขาเรียกว่าภาษากลอนมันพาไป
อ๋อ
ใช่
โอเค
จริงๆต้องบอกว่ายังไงพวกเราก็รักทุกคนตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้วครับ
ทำไมขายเพลงแล้วอ่ะ
นิดนึงนิดนึงพี่นิดนึง
ก็จะบอกว่ารักทุกคน
ใช่
และยิ่ง
รักทุกคนครับ
คนไหนที่ยังไม่มีแฟนอ่ะเราจะยิ่งรักมากเลย
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าคนไหนโสดเนี่ยจะเข้าตาเรามากเลย
อ่ะคนไหนโสดขอเสียงหน่อยเร็ว
ไปฟังกันเลยครับกับคนไหนโสด
ได้โปรดเธอเย่
เธอคนไหนโสด
ได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันที
ทุกวันที่ผ่านมาเจอแต่ความผิดหวังพลาดพลั้งทุกครั้งเสียเวลาเสียใจอ่อนล้าและทำให้มีน้ำตาและใจให้ทำยังไงชีวิตต้องเดินต่อไปข้างหน้านาฬิกาของชีวิตไม่หยุดนิ่งได้แต่บอกตัวเองให้ยอมรับความจริงฝันต่อดีไหมหรือว่าจะโยนมันทิ้งเหลียวมองข้างกายยังไม่มีใครที่รักจริง yeah
ไม่รู้ว่าฟ้านั้นคิดอะไรไม่ส่งใครมาให้ที เฝ้าและรอเป็นปีก็ยังไม่มีสักคน รู้ว่ามันเป็นแค่โชคชะตาที่ทำให้ฉันต้องทนต้องอ้างว้างคนเดียวต้องเหงาต้องเปลี่ยวอย่างนี้หรือยังไง
เธอคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันทีถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งยิ้มมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอมารัก
ยังยืนอยู่ตรงนี้โดดเดี่ยวเดียวได้ไร้จุดหมายใกล้ตายขึ้นทุกทีความเหงาไม่เข้าใครออกใครแต่ทำไมมาเข้าผมแล้วไม่ออกไปสักที
อันหน้าตาก็ไม่ได้แย่กว่ามาตรฐานอวัยวะครบถ้วนผมก็ไม่ได้พิการแต่ทำไมเรื่องรักต้องรอนานมีไหมใครสักคนสนใจใช้บริการเฮ้ย
ทุกครั้งที่รักก็ทุ่มลงไปไม่เคยล้อเล่นสักที แต่สุดท้ายก็มีก็เจอแต่ความเสียใจ
ก็เลยไม่รู้ว่ารักจริงๆหน้าตาเป็นเช่นไร จะมีไหมหรือใครที่พร้อมเข้าใจและรักฉันเหมือนกัน
ถ้าคนไหนโสด
ได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันทีจากคนไหนโสดได้โปรดส่งยิ้มมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอมารัก ยังเชื่อว่าเธอนั้นมีจริง สักคนที่ไม่ทิ้งและไม่ทำร้ายหัวใจ
คนที่โอบกอดฉันไว้และพร้อมจะเดินไปด้วยกัน ได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันทีถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งยิ้มมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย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 ถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันทีถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งยิ้มมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอมารัก
โดมและแกงส้ม เยี่ยมมาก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 เมื่อกี้คือโชว์พิเศษของโดมและแกงส้มนะฮะเมื่อกี้บอกว่ามีเซอร์ไพรส์กันนั่นก็คือการ scratch แผ่นครั้งแรกของแกงส้มนะจ๊ะ เป็นไงใฝ่ฝันมานานแล้ว
ใช่ครับก็คืออยากเล่นมานานแล้วเหมือนกันแล้วก็คือวันนี้ก็มีพี่เขามาสอนแบบ basic นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ฉันว่ามีเสียตังค์อ่ะได้ซื้อแน่นอนเลย
ชัวร์ครับ
มีสิทธิ์แน่ๆอ่ะมาถามพี่โดมบ้างดีกว่านะครับเพลงนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ยินพี่โดมแรปเป็นยังไงบ้างแรป
ผม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็เหมือนกับว่าดีใจที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆดูเหมือนกันมันก็เป็นสิ่งที่แบบยังไม่เคยทำมาก่อนเลย
อ๋อแล้วมีติวเตอร์ไหม
มีครับมีแรกๆมันจะยากหน่อยแต่ว่าพอได้แกงส้มเป็นติวเตอร์ครับ
โอ้ยพี่โดมเขาเป็นคนที่ sense ดีอยู่แล้วครับคือผมแต่งแรปแล้วอัดเป็น demo ไปให้เขาร้องแล้วพอมาเจอกันวันอัดเนี่ยคือเขาก็ร้องได้แบบจะเป๊ะอยู่แล้วเรามาปรับอีกนิดเดียวเขาได้เลยเขาเป็นคนที่
นึกว่า Snoop Dogg มาเองเลย
ไม่ใช่แค่แรปนะครับ
ทำไมครับ
ตอนนี้ไปถึง beatbox
beatbox ได้แล้วอ่ะ
เอาไหนลองจัด beatbox มีข่าวดีอย่างหนึ่งครับ
ครับอะไร
พี่โดมของเราตอนนี้ความฝันใกล้จะเป็นจริงแล้วเพราะเขากำลังจะเป็นเจ้าของอัลบั้มแรกในชีวิตของเขา รู้สึกอย่างไรบ้าง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่ามันก็เหมือนกับอัลบั้มนี้เราก็ตั้งใจ
ครับผม
กับมันมากๆแล้วอยากจะรู้ว่าออกมาแล้วคนจะชอบหรือเปล่า คือเต็มที่มันจริง
เอาล่ะ นอกจากพี่โดมแล้วนะฮะจะมีผลงานใหม่ล่าสุดแล้วเนี่ย ยังมีอีกหนึ่งท่านคุณแกงส้มอุ้ยตอนนี้เรียกเขาแกงส้มไม่ได้แล้ว
ทำไมครับ
เพราะเขาขึ้นแท่นพระเอกแล้วนะคะ คำถามคืออันนี้คืออะไรทำไมพระเอกต้องคือนี่คือ
มันคือความมั่นใจ
ตกใจนึกว่าบทที่เล่นเป็นนักมวย
นึกว่าจะต่อยใคร
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
บ่วงรักครับผมบ่วงรัก
รับบทเป็นใครเล่นคู่กับใคร
รับบทเป็นชนะศึกครับเป็นพระเอกของเรื่องเล่นคู่กับน้องปันปันลูกพี่แหวนครับผม
ตอนนี้ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายได้2 อาทิตย์แล้วครับ
เรื่องราวเป็นยังไงครับบ่วงรักเนี่ย
เรื่องราวก็เหมือนว่าเป็นความรักของคนสองวัยครับเป็นวัยคุณพ่อคุณแม่รักกันแล้วเขาแยกทางกันแล้วเหมือนกับว่าไปแต่งงานกันใหม่
ครับ
แล้วก็เป็นลูกของสองครอบครัวแล้วลูกก็มารักกันอีกอย่างนี้ก็เลยเป็นบ่วงรักอยู่
เอาล่ะยังไงก็ติดตามผลงานของทั้งคู่ได้ทั้งอัลบั้มของโดมเร็วๆนี้
ครับผม
และผลงานละครเรื่องแรกของ Kangsom ในฐานะพระเอกเร็วๆนี้
ครับผม ครับปลายปีนี้ครับผม
รักนะครับผม
ครับผม
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากที่เอาชวนดีมาฝากเรา Kangsom ธนรัชชัยอานะโดมจารุวัฒน์เชี่ยวรา
เอาละครับตอนนี้พักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาอยู่ต่อกับพวกเราในรายการ ShowMeHey
ได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันทีถ้าคนไหนโสด